สวัสดียามเช้าครับวันนี้ก็สิ มายามกุ้งนะครับ หลังจากที่ยามกุ้งมึงว่าได้บ่ ใส่ไว้ สถานีนะครับ ประมาณ6หลังเนาะ ครับได้น้อยนึงครับนี่ หลังแรกครับหลังแรก ที่สองเป็นจังได นี่ก็มาใส่หลายเที่ยแล้วนะครับแต่ ใส่ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ โอ้ นะครับ พอได้อยู่เด้ เบิ่งตัวกุ้งครับ เบิ่งหลังที่3ครับ ที่3เอาแล้วครับ ก้อยอยู่เด้ หลังที่4ครับพี่น้อง เขานี่ ที่4ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ หลังที่6ครับ เอ้า คัน ยามขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเทออกเบิ่งว่า มื้อนี้เราสิได้กุ้งหลายปานใด หลังจากที่เราเทออกแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ กุ้ง สดๆ ครับ ว่า ได้หลายเติบอยู่นะ มีฮอดปลากระเดิด ปลากระเดิด ปลากระดีนะครับ แล้วเราก็สิกลับบ้านครับบัดนี้ ได้มาแล้วนะครับ เราก็สิมา ล้าง เก็บขี้เหงื่อออกนะครับ ครับ จอมป่วน เต้าหู้นะครับ มานั่งเฝ้า เต้าหู้ เต้าหู้ กินปลาวะนี่ ก็ ได้กุ้งงามๆ แบบนี้นะครับ บ้านเฮาก็วิถีชีวิตนะ ก็หากินจั่งซี้ล่ะครับ ที่กินกุ้งล็อบตงล็อบสเตอร์ก็มันก็แพงโพดนะ พื้นฐานของชีวิตคนเฮามันบ่คือกันเนาะครับเนาะ วิถีอีสานก็ นี่ของแซ่บอีสานครับ กุ้งฝอย เดี๋ยวเช้านี้เฮาสิเอาไปเฮ็ดเมนู ก้อยครับ ก้อย ก้อยกุ้ง กุ้งโคโยตี้ครับ